เฮ้ยมีที่มาเพิ่มมีที่มาเพิ่มอีกที่นึง
อุ้ยเนี่ยเนี่ย เพื่อนขับโคตรเท่เลยครับ เอ้า ไอ้ มันอยู่นี่โอ้โหกลางดงคงไผ่ เขาทำอะไรอ่ะ อะไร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 อุ้ย อะไรไม่ติดเหรอพี่ก็พี่ก็อุตส่าห์ไปเดินไปยิงหน้าต่างให้มันแตกก่อนนะไม่ อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ย เอวเทพเคส เพื่อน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 ข้างนอกยิง มันเจ็บแล้วนะไอตัวหน้าเนี่ย ยิงเลยสองเม็ดล่วงเลยเพื่อนสองเม็ดสองเม็ดอ้าวชิบหาย
โอเคตามให้เม็ดเดียว
มึงเป็นใครเนี่ย ไหนอะ อ้าวชิบหายแล้วสีโดนลูกซองอีกแล้ว มันอยู่ไหนอะ เอ็มไม่มีรถเหรอ ได้วงเลย มึงเข้าวงเถอะกูขอร้องมึงเข้าวงเถอะ ดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลโอ้หลบแบบดิจิตอลโลโลโลกูตาย
หืม
ทรมานกูแท้ มันบินมันช้าดิโดนสเปรย์ก็ล่วงอ่ะเนี่ย ตายตายวงเรียบร้อย ยาหมดแล้วอ่ะ ตั้ม ตั้มเองไม่มีรถเหรอตั้ม เอ็ม
ไปแล้ว
เอ็มกูขอยาด้วยเอ็มทิ้งพี่เลยเอ็ม
ไปแล้ว มัน drop ไม่ได้พี่มิง
เอ็มมึงทิ้งกู เอ็ม
ใคร
โอ้มึงก็ไม่รอว่าจิตใจจิตใจพวกมึงก็ไม่รอกูด้าวงหน่อยเนาะ
ไม่รอแล้ว
อันนี้รถเปล่าวะ โอ้รถก็มีข้างหน้าแทนที่ น้ำใจ น้ำใจสตรีมอยู่เท่ๆดีนะพวกมึงดีนะ เยี่ยรถพะตามกูไปชิบหาย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น
โอ้
ดีกินไก่นี่มันยากเย็นขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮียกูชนกูชน เฮียน้ำมันหมด น้ำมันหมด เหมือนกูมาเหมือนกูมาตี้สุ่มมาตอนเนี้ย จะมาไปเยอะดูดูดู
Help!
ไหนอะ
วิ่งแล้ว เนี่ยหน้าผมอะ
หน้าผม โอ้โหยี่ร้อยกว่าเมตรหน้าผม เฮ้ยอะไรพุ่งมาข้างหลังกูวะ นี่ไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วอะไรพุ่งมาข้างหลังกูวะเมื่อกี้ ลากลาก ทำอะไรอะ ทำอะไรกัน กูกลายร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย โอ้ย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  ฮันแน่ ฮันแน่แน่อาจจะไปเฮอาจจะไปเฮ เจอ
ขับรถมาอีกที่หนึ่งโอ้
ขี้บ่นจังวะ คนอะ เฮ้ย มึงอย่าเฝ้าหลอนให้กูลุกขึ้นไปก่อน ไอหมอนี่มันเล่นลิ้นยังวะ แสดงว่าเจ็บแล้วเอ้หัวโผล่หัวโผล่ ดูดิ ดูหัวดิ ดูดิ ดูดิ ดู
มันมีสองตี้อ่ะ
โอ้โห
อ๋อในนี้ไม่มี โทรศัพท์ซื้อไม่มี
เหมือนเขาเล่นต่อยกันอยู่เมื่อกี้ เกือบตุยเหมือนกัน เหมือนมันง้างเหมือนกันนั่นน่ะ เก็บอะไรไหมไป ขวา กระโดดลงไปแล้ว อีกตัวนึงน็อกอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหน
เอา เอา เอ้า เอา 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 เอา
เฮ้ย ถอยเข้ามาดิ เอ็มกระโดดมากระโดดมาเฮ้ยมา
ไม่ถอย นี่
ไม่เงยเพื่อนเฉยเลย ไหนอะ ช่วยเบอร์สี่หน่อย ช่วยเบอร์สี่หน่อย แม่งไงวงเล็กแล้วอะทันไหมเนี่ย เพื่อนไม่ทันแล้วอะ แต่อีรันเกลน่าจะทันอยู่ ทันเปล่าวะ คานไปนะเพื่อนถ้าไม่ทันคานไว้
Help!
คานมาคานมา คานมา อีกนิดนึงอืออือโอเคหยุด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 เดี๋ยวไม่ทันไม่ทันไม่ทัน อะไรวะเนี่ย
เนาะแล้วมันใครแล้วมันมีใครสนใจบอทด้วย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเอ๊ะ เย้
ตอนนี้เอาต้นหินแล้ว
วอลตี้กันหมด เลยเหรอสามตัวอยู่ใกล้กันเนี่ยนะ
Watch out!
ไม่โผล่อ่ะเอ็มยิงเลย ไม่โผล่อ่ะ อุ้ย อุ้ย กูเคยเริ่มเป็นมาป้าเดียวดา
We're the best.
ย กดติดตามด้วยนะ อยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ ไม่มีวันเลือนหาย มาทรมานแค่ไหน เธอไปเท่านั้นพอ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ เพลงเศร้าจัง ไม่มีวันเลือนหาย โอ้โห ข้างใน ชิบหาย ข้างในโดนเจาะ
ปั๊มเลย
ข้างในโดนเจาะ ไม่ปั๊มยาก่อนนะ กูหิวกูลาก่อน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ วิ่งไปมือเปล่าเลยอ่ะ สาวหมัดอ่ะ โอ้ย แล้วนายเอ็มมันก็ไม่ยิงไอเอ็มมายิงพี่
มันอยู่หลังคาเทพไอ้กล้วยน่ะเต็มเลย
เฮ้ยมีคนลงข้างบนว่ะ
อืม
อุ้ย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 
นี้
อย่าเพิ่งมา ขอปั๊มยาก่อน อย่าเพิ่งมานะ อุ้ยเก่งครับพี่เอ็ม พี่เอ็มสุดยอดมากเลยครับลูกพี่ มีระเบิดง้างไป เออสรุประเบิดเด้งมาโดนกูอีก ไปชุบไปชุบชุบชุบไปชุบชุบ
หวี
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ของเรา เดี๋ยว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 
โอ้
เอ้า <laughs> เอ็มไหลตาย จากหัวใจ
พี่ตั้มเก็บยังไงเรา
ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำไก มันเป็นของเธอรู้ไหม จากนี้ตลอด ตลอดชีวิต โอ้โห
อืม
ลูกซอง อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไอ้นี่
เอา โยนมือถือทิ้งแม่ง
Help!
กูอ้อมกูอ้อมมาตายฝั่งนี้อีกแล้ว
โอ๊ย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ไม่ไหวแล้วพี่ไปแล้วนะ
ไป
ข้าศึกโจมตีแล้วจนตอนนี้มันกำลังเอา ด้ามด้ามขวาน <laughs> ไปก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ อรุณสวัสดิ์ good night